ชีวิต เมียฝรั่งผัวเกษียณกะจะไปอยู่บ้านกับครอบครัวเนาะกับพี่กับน้องนะคะกับแม่รอบข้างอย่างมีความสุขเนาะแต่สุดท้ายแล้วไปลองอยู่บ้าน ได้3 เดือนเข้าเดือนที่4ไปทีแรกก็ไม่นานสามีก็ มาเที่ยวทะเลก็คือโอเคในช่วงหนึ่งทีนี้สามีกลับมาประเทศนอกแล้วเนาะ ลูกตัวเมียก็กลับไปอยู่บ้านนะคะ3 เดือนเข้า4 เดือนมันเริ่มอุกอังใจในความการเป็น เขาเรียกว่าความไม่เกรงใจของพี่น้องแม้กระทั่งแม่นะคะพี่น้องเนาะแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญน้องชายเขาว่าอย่างนั้นน้องชายติดยา ของเงินซื้อกินซื้อยาก็ไม่ได้ห่วงนะคะแต่พอได้เงินไปแล้วไปเอามา ดูดแล้วก็เสียงดังวงวังปังปังกับแม่ เห็นครั้งสุดท้ายนี่กระชากแม่แบบล้มแต่พอห่างมาแม่เนาะที่รักลูกก็จะให้กูยังไงล่ะก็มันก็ลูกนะคะ พอหายเมาแล้วมันก็เป็นอีกคนนึงแต่พอเมาแล้ว ก็อาละวาด ในความรู้สึกเราเนี่ยกลายเป็นความกลัวไม่อยากให้ผัวมาอยู่ตรงนี้จริงๆเพราะณนี่โชคดีนะในช่วงที่เราอยู่คนเดียวที่ได้เห็นสภาพเพราะสามีมาอยู่บ้านไม่นานแต่ว่าบ้านน่ะก็จะเป็นบ้านที่สร้างอยู่ข้างๆกันคงจะได้ขายบ้านเลยยายจ๋าเอ้ยว่าซั่นมาเล่าสู่กันฟังเด้อเนาะคงจะได้ขายบ้าน ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า นะเพราะแม่หนึ่งเขาก็แข็งแรงสองให้แกไปนะเงินเราก็ส่งให้ใช้ก็คุยกับสามีว่า ไปอยู่ทางหัวหินดีไหมเพราะว่าก็อยู่ใกล้ทะเลเธอก็ชอบทะเล ก็ไม่ได้พูดให้ฟังนะคะให้สามีฟังว่าพี่น้องเป็นอย่างนี้ในความรู้สึกเพียงแค่บอกว่ามันวุ่นวายเธอก็เห็นนะบ้านเราส่วนตัวก็จริงแต่ว่าแม่เนาะพี่น้องลูกหลานก็เข้าออกในความรู้สึกตรงนี้ผัวเขาก็ ไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ สมมติว่าไปอยู่จริงๆก็คงได้ออกเที่ยวนะไปทะเลหรือไปอะไรก็กลับมาอะไรอย่างนั้นน่ะเนาะในความแพลนของเขาแต่เขาก็ไม่ได้เป็นความคิดที่จะอยากไปอยู่ที่ภูเก็ตอยากไปอยู่ที่หัวหินนะ ทีนี้พอแกพูดอย่างนี้แล้วผัวก็เลยถามขึ้นว่าบ้านน่ะ เธอคิดจะขายเหรอก็เอาไว้ก็ได้นะเพราะว่าเผื่อเราไปหา ในหัวใจจุกเพราะเรื่องเกิดปัญหากับน้องชายก็เลยบอกสามีว่า ฉันว่าฉันขาย เวลามาหาแม่เรานอนโรงแรมก็ได้นะบ้านอยู่ไม่ไกลเนาะนอนรีสอร์ทก็ได้หรือยังไงเพราะว่าณขณะนี้หนึ่งแม่แข็งแรงปล่อยแกไปเพราะนี่คือแกห่วงน้องนุ่งนะในความเป็นจริงนะคะเราก็ต้องปล่อย ในความรู้สึกเพราะว่าเงินเราอ่ะมันไม่มีเนาะฝ่ายเมียนะคะ ก็คิดว่าฉันอยากขายตัดความสบายใจเพราะทะเลาะกันรุนแรงแต่เราก็ไม่อยากบอกผัวผัวก็บอกว่าตามใจ เพราะจริงๆแล้วฉันก็ชอบทะเลอยู่แล้วเพราะฉันไปอยู่บ้านเธอไม่นานจริงๆฉันก็คิดไว้เหมือนกันแต่ก็ไม่อยากขัดใจเมียเพราะมาอยู่ต่างแดนด้วยกันก็21 ปีปีนี้นะคะเนี่ยก็เตรียมแผนนะคะกลับมาแล้วให้เมียยังอยู่เมียว่าจะอยู่ถึง6 เดือนแต่บอกเลยว่าตอนนี้เตรียมขายบ้านเลยแล้วก็ดูบ้านทางหัวหินเนาะบ้านทางหัวหินที่ไม่แพงมากแต่ก็หลายล้านอยู่แต่สามีบอกว่าโอเค เพราะว่าเงินเกษียณเขากำลังจะออกเขาก็จะเอาเงินเกษียณตรงนั้นไปซื้อแล้วไปอยู่กันแค่2 คนเพราะว่าลูกก็ไม่มีเนาะที่เมืองไทยลูกของผู้หญิงก็ไม่มีนะคะมี อยู่ทางเมืองนอกเขาก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วแล้วเราก็แต่งงานกันมานาน20 กว่าปีนะคะโอ้ยโล่งใจใหญ่ว่าสั้นเพิ่นว่านะ โล่งใจที่สามีเห็นด้วยแต่เอาตรงๆฝรั่งก็คง ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่พูดอะไรเพราะรักษาน้ำใจเรา หัวอกคนเป็นเมีย เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเขาหันใจเฮือกแล้วเขามองด้วยสายตาเพียงเราเท่านั้นที่จะรู้นิสัยผัวนี่แหละเป็นคำหนึ่งที่แม่บอกว่ากูไม่เห็นผัวมึงพูดอะไรเลยมีแต่มึงเนี่ยออกหน้าแทนผัวตะเว้นตะเว้นว่าผัวไม่ชอบอย่างนั้นผัวไม่ชอบอย่างนี้ผัวชอบส่วนตัวอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่เห็นมันอะไรเลยว่าซั่น บอกตรงๆนะแม่เอ้ยทางเมืองไทยเด้อ เอาแท้ๆเรื่องของผัวฝรั่งเนี่ยให้ลูกเขาจัดการนะเขารู้ว่านี่คือผัวเขาเขาปกป้องเพื่อไม่ให้สะเทือนกันทั้งสองฝ่ายนะคะเป็นดีที่สุดเขายอมรับจบเจ็บอยู่ที่ลูกสาวแล้วไม่มาส่งสิ่งไม่ดีของแม่หรือว่าของพี่น้องไปให้กับผัวเนี่ยถือว่าโชคดีสุดๆแล้วเพราะยังไงยังไงฝรั่งก็ไม่เอานะ การเลี้ยงดูแม่เป็นสิ่งสำคัญแต่จะให้อุ้มทั้งพี่ทั้งน้อง ทุกคนเนี่ย เขาไม่ได้พอใจหรอกแต่บางคนเนี่ยอย่างเคสเนี่ยเขาฝืนเมียไม่ได้ที่ว่าคอยช่วยพี่คอยช่วยน้องนะคะเพราะฝืนเมียไม่ได้ส่วนดีของเมียเขาก็มีเยอะสำหรับผัวเขาก็เลยตัดออกตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งในส่วนลูกเขยอย่าได้ให้ฝรั่งได้ออกปากว่าเกลียดนะ อันนี้ฝากถึงแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะเคสนี้ก็เหมือนกันการกระแทกเราพยายามนะประคับประคองเหมือนตัวยายจ๋าเองบอกตรงๆเลยนะพ่อแม่ยายจ๋าสมัยก่อนเมายายจ๋าบอกเลยอาละวาดได้อาละวาดเลยนะถ้าอาละวาดไปแล้วฝรั่งไม่เอาพวกข้าเจ้าค่อยก็ไม่เอานะเพราะค่อยต้องตามผัวค่อย เพราะผัวทำให้ชีวิตเราดีกว่าอยู่ตรงนั้นถ้าเราทิ้งผัวหาผัวใหม่ไม่ใช่ง่ายนะคะหรือทิ้งผัวเลือกครอบครัวแล้วยามเราลำบากใครจะมาช่วยเหลือ นะอันนี้เราต้องพินิจพิจารณาให้ถูกอย่าให้เอาพ่อแม่มาเป็นที่หนึ่งทั้งที่พึ่ง เงินเรานะและเราก็ยังต้องพึ่งผัว พูดชัดๆเอาความจริงนะเรารักไว้ส่วนรักนะเทิดทูนไว้ส่วนเทิดทูนแต่ล้ำเส้นกันไม่ได้ระหว่างผัว ผู้ที่ ทำให้เรามาทำงานได้มีเงินดูแลถึงเขาไม่รวย ถึงเขาไม่รวยถึงเขาให้ไม่ได้นะแต่เขาดีกับลูกสาว และลูกสาวมีความสามารถมาทำงานให้เงินอย่าก้าวก่าย โดยเด็ดขาดอันนี้ฝากถึงแม่ๆทุกๆคนให้พินิจพิจารณานะคะชีวิตของลูก ลูกได้ผัวลูกมีโอกาสมาช่วยก็ถือว่าบุญของพ่อแม่แต่ถ้าคิดที่ จะมาใหญ่กว่าผัวเขา เขาปล่อยเจ้าแน่นอน เพราะต้องเลือกอนาคต นะคะก้าวไปข้างหน้าไอ้ประเภทที่วิ่งตามผัวเนี่ยเมียฝรั่งวิ่งตามผัวเนี่ยไม่ผิดเลยถ้าครอบครัวมีปัญหาและสร้างแต่ปัญหาให้กับเขา นะแล้วอย่ามาว่าหรือ โวยวายนะประเภทที่บอกว่าอ๋อมันเลือกผัวมันไปกับผัวมันไปมีชีวิตที่ดีแล้วทิ้งให้ตัวเองลำบากณวันนี้ทำตัวยังไงลูกถึงได้เลือกขายบ้านตัวเอง ตรงนั้นนะทั้งที่ชีวิตหวังไว้ว่าผัวใกล้เกษียณแล้วเนี่ยก็จะได้ไปอยู่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานตัวเขาไม่มีลูกเนาะ ในสิ่งสำคัญแต่ณขนาดนี้เนี่ยมันโมโหหรือว่าจุดเดือดขนาดไหนเขาไม่ใช่ของตายเขาถึงได้กล้า บอกผัวว่าฉันจะขายบ้านเราไปดูบ้านทางไกลเหอะอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่หัวหินดีกว่านะฮะ ใจจริงแกก็บอกว่าอยากไปภูเก็ตแต่ภูเก็ตแพงมากสามีก็ plan นะคะแต่เขาก็ plan แล้วเขาก็ดูราคาบ้านกันอยู่เนาะก็ดีใจด้วยเอาจริงๆนะชีวิตพอถึงณสุดท้ายบางครั้งการที่เราทำดีที่สุดมาจนถึงณขณะนี้แต่ความสุขบั้นปลายเราจะไปอยู่ให้สบายใจแล้วมันไม่ได้เราก็ต้องเลือกที่สบายใจ มันต้องรักษาสามีของเราไม่ร่ำไม่รวยในสายตาคนอื่นแต่เขาอยู่กับเราแล้วทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินมีงานนะได้ช่วยเหลือครอบครัวเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยแล้วยิ่งอยู่กันมามากกว่า20 ปีอายุเราเท่าไหร่แล้วจะเชื่อฟังแม่ไม่วิ่งตามผัว ทิ้งผัวไปอยู่กับครอบครัว ใครจะช่วยเราเพราะทุกคนใช้เงินอยู่ในกระเป๋าเรานะ นี่คือสิ่งสำคัญ ไม่มีใครต้อนรับแค่ตัวเรากลับไปอยู่ตรงนั้นเพราะภาระปัญหาแล้วสิ่งที่เกิดที่ทำให้วุ่นวายใจจนได้ประกาศขายบ้าน ก็เพราะความไม่รู้จักพอเงินเงินเงินแล้วแถมบ้าบอคอแตกกับเรื่อง เนาะน้องชายด้วยดีแล้วอย่าเสี่ยงชีวิตอยู่อย่างนั้นเลยวันดีคืนดีเกิดมาขอเงินแล้วไม่ได้ทุบหัวผัวเราจะทำไง อันตรายคิดถูกแล้วล่ะ